Going under. Oh.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกทุ่มนะครับ ห้า นาทีนะฮะ ก็มีกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่กันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้ากิจกรรมกันเลยนะครับผม เนี่ยฮะก็เป็นหน้ากิจกรรมใหม่นั่นเองนะครับ เป็นปืน เอ เค Dragon นั่นเองฮะ เป็นปืนมังกรเนาะ เอ เค Blue Flame Draco แว Draco นั่นเองครับผมประมาณนี้ฮะ ก็เหมือนน่าจะเป็นกิจกรรมแบบวงล้อเหมือนเดิมนะ ให้เลือกสองอย่างที่เราไม่เอานะครับผม แล้วก็กดสุ่มไปเรื่อยตามราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเลือกเป็น อันนี้เราไม่เอาเนาะ อืม กับกระเป๋านี้เพราะว่าเรามีแล้วนะครับ โอเค กดยืนยันไปเลยฮะ ปึ๊บ เริ่มต้นที่เก้าเพชรนะครับผม น่าจะเปลืองนะทุกคน ถ้าดวงไม่ดี เริ่มหมุนที่เก้าเพชรเลยครับ ตอนนี้เรามี สามพันสี่ร้อยหกสิบแปด เพชรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะหมดไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับผม เริ่มเลยฮะ ขอปืนเลยได้ไหม โอ้ ได้เป็นที่อัปเกรดนั่นเองนะครับ ต่อไป ยี่สิบเก้า เพชรนะครับผม ไปครับ ไม่รีรอนะฮะ โอเค กล่องปืนครับ กดไปฮะ มันก็จะมีรางวัลด้านขวามือนะครับ เป็นที่อัปเกรดเนาะ อุ้ย โอเคนะ แล้วก็เป็นตัวปืนแล้วก็ตัว อีโว นะครับผม ต่อไป สี่สิบเก้า เพชรครับ ได้อะไร ตัวไดมอนด์นะฮะ โอเค ต่อไป เก้าสิบเก้า เพชรครับ ล่ม ได้ล่มนะฮะ กดรับรางวัลก่อนฮะ อันนี้กล่องอะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะ อ๋อ ได้ที่อัปเกรดเนาะ โอเคครับ ต่อไป สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะ ได้เป็นบอร์ดนะครับผม ต่อไปก็อยู่ที่สาม เอ้ย สามร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผม อันนี้เราเชื่อเราก็มีแล้วนะ กดเปิดไปแล้วกัน ก็ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรครับ อุ้ย ถูกอยู่นะ รอบนี้เป็นวงล้อที่ถูกอยู่นะทุกคน โอเค จัดเลยครับ ได้แล้วครับ นี่ก็เป็น เอ เค Blue Flame Draco นั่นเองนะครับผม ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฟี้ยวๆเลย เราก็ต้องเอาไปอัปเกรดอีกทีนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูที่ในส่วนของกล่องอัปเกรดกันเลยครับผม นี่ก็เป็นหน้าตาของกล่องเหรียญอัปเกรดนั่นเองนะครับผม กล่องละห้าสิบเพชรเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ขอสรุปเพชรก่อนแล้วกันครับ ที่หมดไปเมื่อกี้เรามี สามพันสี่ร้อย เกือบ สามพันห้าร้อย เนาะ แล้วก็ตกไปประมาณแบบ หนึ่งพันหกร้อย ประมาณ หนึ่งพัน พันหกร้อย อ่ะ ประมาณ พันหกร้อย เพชรนะครับ สำหรับการสุ่มสล็อตเมื่อกี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครคำนวณแบบเป๊ะๆเลยก็ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปให้พี่ด้วยนะครับ ผมเผื่อใครที่อยากจะรู้แบบเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็ขอขอบคุณไว้ก่อนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ปืนกันก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะมาสุ่มอันนี้ฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของสกินปืนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรากดไปที่หน้าเลื่อนขั้นเลยนะฮะ จริงๆมันจะมีอยู่อีกตรงนึงนะฮะ ที่เป็นหน้าเลื่อนขั้นก็คือ ตรงนี้นั่นเองนะครับ มันเปิดแล้วนะฮะ ช่องอัปเกรดปืนนั่นเองนะฮะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ อัปเกรดต่อไปใช้วัตถุดิบ สามสิบ เหรียญ เรามีอยู่แค่ สิบ เหรียญ เราต้องไปสุ่มกล่องใช่ไหม โอเคครับ แล้วก็จะมาทำคลิปสุ่มกล่องกันด้วยเลยนะครับ กล่องนึงก็น่าจะเยอะอยู่นะเนี่ยดูดิ มา สิบ กล่อง ห้าร้อย เพชร เปลืองอยู่นะทุกคน มีส่วนลดไหม ได้นะ ส่วนลด ร้อยหนึ่ง โอเค สวย โอ้ ได้สี่ได้ห้า โอ้โห มันจะอัปเกรดได้กี่ขั้นละเนี่ย เอามาซื้อสักสอง สักยี่สิบกล่องแล้วกัน มันจะมาเปลืองกับไอ้นี่แหละ กล่องสุ่มเหรียญนี่แหละ อัปเกรดนี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราลองมาอัปเกรดอาวุธกันเลยครับผม กดเข้ามาอัปเกรดเนาะ จะได้เวลไหนเนี่ย อ่า นี่เนาะ โอเค ตู้ม นี่ฮะ ได้แถบ แถบชื่อสังหารนะครับ เวลสองเนาะ ต่อไปจะเป็นอันอัปเกรดสถานะแล้วก็ อัปเกรดสถานะเพิ่มมาคือ damage หนึ่งกับอัตราการยิงหนึ่งเนาะ โอเค ต่อไปใช้หกสิบ โอ้เปลืองอยู่นะทุกคน ไม่ใช่ไม่เปลืองนะ เนี่ย ได้โมเดลใหม่นะฮะ สี่ใช้ร้อยยี่สิบเลยเหรอ ทำไมเยอะจังอะ ถ้าเราซื้อแยกมันจะคุ้มกว่าหรือเปล่าอะ หนึ่งร้อยก็ได้สิบอัน มันจะคุ้มไหมเนี่ย สุ่มเอาน่าจะคุ้มกว่าหรือเปล่าทุกคน สุ่มเอาน่าจะคุ้มกว่านะพี่ว่า พี่ว่าน่าจะหมดเยอะอยู่นะ เพชรพี่ไม่น่าจะพอทุกคนดูท่าละ <coughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ซื้อไปเลยแล้วกันครับ มา โอเค หมดกันเพชร พอแค่นี้ เปลือง เปลืองกับการอัปเกรดนี่แหละ ไม่ใช่อะไรหรอก นี่ฮะ มีสองร้อยเพชรแล้ว กิจกรรมนี้ก็หมดเยอะนะ หมดเยอะกับการอัปเกรดนี่แหละทุกคน มา เราจะได้ถึงแค่เวลไหนอ่ะ โอ้โห ยังไม่ครบอะดูดิ โอ้โห เสียเป็นพันแล้ว ยังยังไม่ได้เลยอ่ะ ดูเลย โอเค เราได้อีกกี่กล่องอ่ะ น่าจะได้แค่สี่กล่องอ่ะ ดูละ โอเค มา อีกกล่องนึง โอ้ เพชรหมดเลยทุกคน โอ้ พี่มีปัญญาอัพแค่ถึงเวลสี่ว่ะทุกคน โอ้อันต่อไปใช้เยอะมาก จริง น่าจะเปลืองแบบจัดๆเลยอะ เปลืองมากทุกคน ค่าสถานะยังแค่ลั่นหนึ่ง damage หนึ่งเนาะ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้ครับในการแบบรีวิวการสุ่มปืนแล้วก็รีวิวการสุ่มกล่องอ่าเหรียญอัปเกรดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเพชรไปค่อนข้างจะเยอะมากเลย สามพัน กว่าก็ยังอัพไม่ตันนะครับผมค่อนข้างที่จะเปลืองกับกล่องสุ่มมามากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วก็สวัสดีนะครับผม